สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่เพ็ญสิอัปเดตหญ้าจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่เพ็ญก็เข้าสวนตามเคย ฝนตกก็เข้าคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าลูกค้าเพิ่นรอปลูกหญ้าอยู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้เบิ่งต้นพันธุ์ของเฮาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นถืกฝนแล้วเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เบิ่งฮากเพิ่นค่ะ เพิ่นป่งออกมาขาวจานผานเลยพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ แม่เพ็ญฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อ คันผู้ใดสนใจยังมองหาพันธุ์หญ้าท้ายเขื่อนนรกจักรพรรดิของเฮากะ ยังมีแบ่งปันอยู่ค่ะ เพราะว่ามันถืกฝนแล้วมันจะป่งฮากบักหลายเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ อันนี้แม่เพ็ญบ่ทันได้ตัดเป็นท่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นลำต้นอยู่ค่ะ กะสิอยู่ประมาณนี้ เห็นฮากบ่ค่ะนี่ เห็นบ่ค่ะ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่าพันธุ์หญ้าของแม่เพ็ญนี่ แก่จัดพร้อมปลูกเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวจะเบิ่งตาเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ก็ดีใจคือหยังเด้อค่ะนี่ เพราะว่ามันน้ำฝนกับน้ำธรรมชาติบ่คือกันเด้อค่ะพี่น้อง น้ำฝนนี่ เพิ่นสิงามไว แล้วก็แตกฮากไว เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญไอ้ฟันเป็นท่อนเป็นต้นแล้ว แม่เพ็ญจะอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเบิ่งการแตกฮากของเพิ่นที่เพิ่นถืกฝนเนาะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เพราะว่ามีพี่น้องไอ้ทางอำเภอชะอำเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นมารับกับสวน เพิ่นมารับกับสวนแล้วรอบนึง เพิ่นเอาไปปลูกแล้วเพิ่นบ่พอ เพิ่นก็เลยสั่งเพิ่มอีก ประมาณ 1,500 แล้วก็พี่น้องทางร้อยเอ็ดเฮานำเนาะค่ะเนาะ รวมแล้วก็สิประมาณ 2,000 กว่าท่อนเนาะค่ะ มื้อนี้แม่เพ็ญเข้าสวน เดี๋ยวจักหน่อยแม่เพ็ญสิอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบเนาะค่ะเนาะ เวลาตัดเป็นท่อนแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งลำต้นสิมันแตกหน่อ อันนี้คือมันแตกหน่ออยู่ต้นเลยเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ แม่เพ็ญแกะเปลือกมันออก เนี่ย เห็นบ่ค่ะ หน่อกำลังแตก ถ้ามื้อสองมื้อมันอาจจะแตกขึ้นมาอีกหน้อยนึง ฮากกะป่งค่ะ ขาวๆเลย ที่เพิ่นถืกฝน เห็นบ่ค่ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ ดีใจได้เด้อค่ะเด้อ พี่น้องที่สั่งหญ้านำแม่เพ็ญ ถ้าบ่แก่จัดแม่เพ็ญบ่ตัดดอกค่ะ เห็นบ่ค่ะ ตาเพิ่นกำลังสิ นี่ค่ะ กำลังเขียวมาเจาะแม่แก่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญพาย่างเบิ่งต้นหญ้าเนาะค่ะเนาะ ว่างหันน้ำขึ้นเห็นบ่ค่ะพี่น้อง น้ำป่ามาท่วมหญ้า ป่าหญ้าแม่เพ็ญเห็นบ่ การเกือบท่วมใบเลยพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ อันนี้การน้ำท่วมเห็นบ่ค่ะ น้ำท่วม แต่ว่ามันหองมาอยู่บ่หลายมื้อพี่น้อง มาแป๊บเดียวมันก็ลง มามื้อเดียวมันก็ลงแม่ค่ะ ก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งว่าหญ้าของเฮาเนี่ย ถ้าน้ำมันมาบ่แซ่มันก็บ่ตายค่ะพี่น้อง มันมีแต่สิแตกฮากเห็นบ่ค่ะ เพิ่นถืกน้ำฝน เห็นฮากเพิ่นบ่พี่น้อง เนี่ยฮากเพิ่นออกมา ถืกน้ำฝน น้ำขี้ฝุ่นแม่ค่ะ น้ำป่ามามันเอ่อขึ้นมา มันติดห้วยเนาะค่ะเนาะ สวนของแม่เพ็ญมันติดห้วย บาดพอดีน้ำลงปุ๊บฮากก็จะเริ่มออกเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ล่ะ แล้วบาดนี้แม่เพ็ญก็สิฝากไว้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ฝากไว้จักหน่อย คือช่วงนี้แม่เพ็ญสิคืนกำไรให้ลูกค้าจักหน่อยค่ะเนาะ เป็นช่วงเป็นช่วงเนาะค่ะเนาะ อันคือท้ายเขื่อนค่ะ ตอนนี้ถ้าลูกค้าสั่ง 1,000 แม่เพ็ญจะให้ 100 ท่อนเนาะค่ะเนาะ 100 ต่อ 10 ท่อนเนาะพี่น้องเนาะ สิคืนกำไรให้ลูกค้าจักหน่อย เป็นช่วงไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ เห็นฮากบ่ค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรมาถามมาคุยได้เด้อค่ะเด้อ จังใดกะ เนี่ย โทรมาถามได้ค่ะ แม่เพ็ญโปรโมชั่น 1,000 ต่อ 100 ท่อนเนาะค่ะเนาะ ถ้า 100 ท่อนแม่เพ็ญก็ให้อยู่ 10 ต้นเนาะค่ะเนาะ จังใดก็ฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้แม่เพ็ญตัดเป็นท่อนแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ค่ะ กะสิอยู่ประมาณนี้ เห็นฮากบ่จ้า เห็นบ่ค่ะ เป็นตาดีใจอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่ามันถืกฝนมันป่งฮากออกมาขาวกักสากเลยจ้ะ หญ้านี่มันแก่จัดแล้วค่ะ ถ้าบ่แก่แม่เพ็ญจะบ่ตัดเนาะค่ะเนาะ แม่เพ็ญฝากไว้จักหน่อย ถ้าผู้ใดสนใจกะโทรมาถามมาคุยกันได้เนาะค่ะเนาะ ยังมีแบ่งปันอยู่จ้ะ ท้ายเขื่อนนรกจักรพรรดิเฮาก็ได้ค่ะ ตอนนี้หญ้าถืกฝนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็อยากป่งหน่อป่งฮากแม่ค่ะ เบิ่งเนี่ยค่ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ ตอนนี้พันธุ์หญ้าของแม่เพ็ญ ผู้ใดสนใจก็โทรมาได้เด้อค่ะเด้อ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะมื้อนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ